สะพานรักสารสิน สองสองหนึ่งหก ณ ที่นี้จะมีเราตลอดไป ผลงานการกำกับลำดับที่ เจ็ด ของผู้กำกับขุนพลเพลงใต้ เอกชัยศรีวิชัย ร่วมสร้างสรรค์ผลงานโดยไผ่ร้อยกอ ร่วมกับแม่เรียงฟิล์ม และ เอ็มพิคเจอร์ พร้อมจัดงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เพื่อนพ้องร่วมแสดงความยินดีคับคั่ง ก่อนร่วมชมภาพยนตร์ สะพานรักสารสิน แน่นโรงภาพยนตร์ที่ สิบสี่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ รัชโยธิน สำหรับบรรยากาศงานเปิดตัว คึกคักไปด้วยคนรักเอกชัยแน่นลานกิจกรรมชั้น หก เมเจอร์รัชโยธิน อาทิ จ๊ะนงผณี อาภาพรนครสวรรค์ ยิ่งยงยอดบัวงาม อองตวนปินโต โอ๋ ฐาปกรณ์ดิษยนันท์ อาจารย์เป็นหนึ่ง ปวลีพรพิมล เอมมี่แม็กซิม ต้อมารุต ป๊อกโฆษวิส เก่งชัชวาล สามสิบ หนุ่มสุดฮอตจากโปรเจกต์ Grow on Top นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากคุณสุพรรณิกา เจียจันพงศ์ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและจัดจำหน่ายบริษัท เอ็ม Picture จำกัด และพยับคำพันธ์ บรมครูสายเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตที่วันนี้นั่งแทนผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์สะพานรักสารสินร่วมงาน
ผมผมไม่ไม่ไม่อยากจะบอกว่ามันแตกต่างหรือยังไง เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้สร้างทำหนังเล่าในแบบของต้นฉบับที่เขาเล่าไว้ อันที่เป็นหนึ่งแล้วก็คือเป็นหนึ่งเลย เพราะว่าของอาเปียกนี่ถือว่าสูงสุดแล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากเล่าผมเล่าในมุมของผม เล่าในมุมของผมว่าโกดำเป็นแบบนี้ แม่เป็นแบบนี้ มีน้องชายเป็นแบบนี้ ลูกสาวเป็นแบบนี้แล้วพ่อรักลูกในแบบฉบับที่ผมอยากเล่าครับ ก็เป็นเรื่องของพิธีลอยลอยเรือลงเลของชาวมอร์แกนนะครับ ซึ่งน่าจะไม่มีใครได้เห็น เพราะมันก็มีไม่ได้มีใครถ่ายทอดออกมาบนบนจอภาพยนตร์ และสำคัญกว่านั้นก็คือลิเกป่า จะจะไม่ค่อยได้เห็นต้องได้เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ แล้วพระเอกนางเอกก็เอาไปฝึกลิเกป่า
แรกเลย ภาพของภูเก็ตและพังงาคือสวยงามมากๆจริงๆค่ะในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ และที่สำคัญคือไม่ได้เป็นแค่หนังรักของพระกับนาง เป็นหนังรักทั้งครอบครัวเพื่อนพี่น้องทุกอย่างครบมากเลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคนใต้ ที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนของของคนใต้อย่างดีที่สุดครับ
จูนจูน
ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เป็นลายเส้นป๋า หลายคนได้ชมภาพยนตร์ป๋าในทุกๆเรื่องจะเห็นได้ว่าเกี่ยวกับวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ และแน่นอนที่สุดความเป็นใต้หรือภาษาใต้ ป๋าถ่ายทอดออกมาให้คนได้เห็นแล้วว่าปากใต้บ้านเราเนี่ย มีสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างที่น้องฟ้าบอกสวยงาม ครับผมอยากให้คนติดตามครับ
บอกก่อนอย่างนี้ว่าสะพานรักษาศีลเนี่ยผมได้รับอนุญาตมาจากพี่เป็ดเชิญยิ้ม ซึ่งพี่เป็ดเป็นคนขอโทษลูกเป็นคนตั้งชื่อเรื่องนี้ เพราะนั้นผมได้ลิขสิทธิ์มาจากพี่เป็ดจากปากนี่แหละบอกว่าเฮ้ยมึงเอาไปทำได้แต่ถ้าเรามาทำสะพานรักษาศีล มันก็น่าจะมีตัวตนของพี่เอกอยู่ในนี้ด้วยก็คือสองสองหนึ่งหก สองสองหนึ่งหกหลายคนถามว่าเอ๊ะพศผิดหรือเปล่า สองสองวันที่ยี่สิบสองคือวันที่เขาพบศพ แล้วพศสองพันห้าร้อยสิบหกครับเรื่องให้ตรงกับชีวิตของของท่านทั้งสอง เราแค่เอาเขาเรียกว่าการเล่าสู่การเล่าสู่และเงาของภาพของข่าวว่ามูลเหตุอะไรที่ทำให้เขาจะต้องไปจบชีวิต แต่ส่วนในเรื่องของการเดินเรื่องในเรื่องของเอ่อ ความเป็นมาของตัวละครอย่างพระเอกในเรื่องโกดำเนี่ย โกดำไม่ใช่ลูกของแม่ทองแท้จริง อ่าเป็นลูกของชาวมอร์แกนคือชาวทะเลก็เลยมีประเพณีการลอยเรือลงเลเกิดขึ้นในทะเลเนี่ยเพราะว่า พระเอกในเรื่องนี้ คือพระเอกของสภารักษาศีลสองสองหนึ่งหกเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับโกดำในชีวิตจริง
ฝากภาพยนตร์เรื่องสะพานรักสารสินด้วยนะครับ วันที่สิบเก้ามกราคมนี้นะครับ
สิบเก้ามกราคมนะมกราคมนะ
มกราคมครับ
มกราคม
ครับ
อ้าวถ้ามกราคมทำไมอะมีดไม่บาดอะต้องทำอะไรต้องทำอะไร
ครับ ต้อง กุมผ้ามันพันไว้แล้วครับ
แอบกุมภาพันธ์เห็นไหมได้หนึ่งมุกแล้วใช้ได้
ครับผม
อ่า
สิบเก้ามกราคมครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
อ้าวน้องฟ้าครับลูก
ฝากกันไปด้วยนะคะ ภาพยนตร์เรื่องสะพานรักสารสิน สองสองหนึ่งหก ค่ะ พี่น้องชาวใต้แล้วก็พี่น้องทั่วประเทศทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับพี่ปูครับ
ค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาได้รับได้รู้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่อง สะพานรักสารสิน สองพันสองร้อยสิบหก
สองสองสองสามหนึ่งหก
สองสองหนึ่งหกนะคะแล้วก็เอ่อจะได้รู้ว่าความรักที่แท้จริงอ่ะมันเป็นยังไง
ครับผม
จะได้มารู้เลยค่ะ รู้อย่างถ่องแท้แล้วเดี๋ยวจะได้เข้าไปดูในโรงภาพยนตร์จะได้รู้จริงๆอีกรอบหนึ่งค่ะค่ะฝากด้วย
ครับ อ้าวสิงหาลูก
ครับผมฝากสะพานรักสารสินไว้ด้วยนะครับสำหรับ ผู้ชมที่อยากจะ ดูในมุมที่ผู้กำกับจะเล่านะครับ ว่าผู้กำกับจะเซอร์ไพรส์ในมุมไหน จะเล่าเอ๊ะเหมือนกับ ที่ผ่านมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมติดตามกันนะครับ สิบเก้า มกราคมนี้ครับผม
ท่านผู้ชมครับ เรื่องที่ถูก ถูกทำถูกนำมาเสนอ แต่ละครั้งแต่ละครั้งมันมี the best ของมันอยู่เองอย่าเอานี้ไปเปรียบเทียบกับอันโน้นอย่าเอาโน้นไปเปรียบเทียบกับนี้เพราะต่างต่างต่างระยะต่างเวลาต่างความคิด ขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมจะให้ความรักและพิจารณา แบบไหนยังไง